สวัสดีครับ วันนี้ก็ มาเดินทางเกี่ยวกับการบรรยาย ทางรถไฟนะครับ ขบวนรถไฟ ธรรมดา มาถึงที่เขื่อนลำตะคองแล้วนะครับ อาจจะคลิปตัดต่อเป็นช่วงๆไปนะครับพี่น้อง ตัดต่อเป็นช่วงๆไป เพราะว่า เราถ่ายทำบางท่านก็อาจจะมีสั่นมี ตามธรรมเนียมรถไฟวิ่งนะครับพี่น้อง ภาพอาจจะมัวบ้างด้วยครับ
เอมันไม่อยู่เลย
เป็นมือใหม่ ในการทำคลิปก็จะมี แบบนี้แหละครับ พยายามให้ดีที่สุดนะครับ การถ่ายทอดนี่ก็บรรยากาศที่เขื่อนลำตะคองช่วง ประมาณ บ่ายโมงนะครับ บ่ายโมง เที่ยงเที่ยงนี่แหละครับ ใกล้ๆกันนี่แหละครับ มุมกล้องก็ลืมดูว่ามีบางครั้งก็อาจจะมัวหน่อยนะครับพี่น้อง ก็บรรยากาศข้างทางก็เป็นธรรมชาติพี่น้อง ธรรมชาติ แบบ รถไฟทั่วไปหรือถนนทั่วไปแหละครับ บางช่วงก็จะเป็นเขาแบบนี้นะครับ เขา ภูเขา เดี๋ยวลำตะคองจะเป็น แบบนี้นะครับ มุมมอง ผมรูปโฟกัสภาพเพราะผมยืนถ่ายไม่ได้มือต้องจับ แบบ พูดอย่างตรงๆว่าเราจับ กันเราโยกด้วยนะครับ มีก็มุมมอง อีกด้านหนึ่งก็คือ ตอม่อรถไฟความเร็วสูง ตรงนี้จะมาผ่านเขื่อนลำตะคองนะครับ เขากำลัง ขึ้น เป็นช่วงๆเนี่ยหน้าแล้งหน้าฝนก็จะขึ้นนะครับ บางทีก็ตามระยะระยะโครงการของผู้รับเหมา อันนี้เราไม่ว่ากัน ก็จะให้ดูมุมมองอีกมาหนึ่งก็มาถึงที่สถานี พอดีผมบรรยายใหม่นะครับ อาจจะบรรยายตรงสถานีอาจจะไม่ตรงเป๊ะก็ได้นะครับ สถานีกลางดงนะครับ คลิปผมอาจจะเป็นการรวบรัดบางช่วงนะ เพราะผมเคยถ่ายทำบาง รายการหรือบางช่วงไม่ได้ถ่ายมานะครับ ครับก็รถไฟก็ บางช่วงก็เป็นทางลาด ประมาณนี้นะครับ นี่คือขบวนรถไฟ ที่สองสามสี่สุรินทร์กรุงเทพนะครับ ออกช่วงสุรินทร์ก็ประมาณตีห้า นี่นะครับ ผมจำไม่ได้ว่าเท่าไหร่นะตีห้าเนี่ยนะประมาณ ถึงกรุงเทพก็ประมาณบ่ายสองบ่ายสามนะครับ เลทๆประมาณนี้นะครับ ก็ที่เห็นนี่ก็คือเป็นรถไฟความเร็วสูงอยู่ข้างบนนะครับ เป็น ก็ดูมุมมองก็สวยงามไปอีกแบบนะครับ วิ่ง ชมบรรยากาศไปอาจจะมีเสียงลมจาก การถ่ายทำนะครับ เราลืมลดเสียงต้นฉบับลงนิดหนึ่งแล้วก็บรรยายใหม่
อุโมงค์ครับ
คืออยากได้อรรถรสในการนั่งรถด้วยนะครับ
มีรถบ้านอุโมงค์แล้วครับ
ตรงนี้ก็จะมีเข้าอุโมงค์นะครับ
อุโมงค์หินลับ
ตอนช่วงเข้าอุโมงค์เป็นถ่ายเป็นแนวตั้งเลยไม่ได้เอามาลงให้ดูนะครับพี่น้อง แนวนอนบางช่วงนะจะให้เห็น เพราะว่าในการทำคลิปผมลืมว่าเราต้องมาถ่ายตรงแอป หลายๆแอปนะครับ จะมีแบบแนวตั้งแบบแนวนอนเนาะประมาณนั้นนะครับ
เตรียมเข้าอุโมงค์หินลับ
นะครับจะเห็นเข้าอุโมงค์เป็นช่วงนะครับ ช่วงละบางช่วงก็กิโลเมตรหนึ่งนี่ครับ เข้ามาก็จะ มืด แต่มันก็ไม่ได้มืดหมดนะ มีไฟส่องมันวิ่งเร็วนะครับ ทีนี้ผมก็จะตัดไปว่าช่วงที่ออกจากอุโมงค์แล้วผมไม่ได้ถ่ายอีกนะครับ ผม มาถ่ายที่บรรยากาศที่ถึงกทมเลยนะ นะครับ หน้าผมไม่ทำอย่างนั้น <laughs> มีฝุ่นนะครับ บางทีมีฝุ่นนะ รถไฟถ้าเป็นไปได้ให้ สวมหน้ากากอนามัย กันฝุ่นและลมแรงมากนะเข้าเนี่ย นะครับ แต่ถ้า ชินแล้วก็ไม่เป็นไรนะ
ทางกลับมานะครับ
ก็มาถึงที่ผมตะรวบรัดมาที่หัวลำโพงเลยนะครับ รถคันนี้เข้าที่หัวลำโพงก็บรรยากาศก็ลงมานะครับ ก็มี มาจากตัวนี้ครับ เราก็เดินไปทั้งเดินมาก็มีรถ จากโบราณและรถไฟแบบเก่าๆให้ดูให้ชมนะครับ
ก็จะที่
ช่วงเทศกาล
มีรถจาก
สงกรานต์ที่ผ่านมานะครับ
ไกลทางต่างๆมานะครับ
ก็จะมีเขาจอดไว้อย่างนี้นะครับ เคยไปชมเคยทำคลิปถ่ายไว้อยู่นะครับ ที่ผมถ่ายทำนี้ตั้งแต่วันที่ สิบหก นะครับ
มา
สิบหก เมษายนนะครับ สิบหก เมษายนช่วงขากลับมาจาก บ้านนอกนะครับ มาหัวลำโพง คลิปช่วงนี้อาจจะสะดุกกระตุกหน่อยนะครับ
ขบวนรถไฟกรุงเทพ สี่หนึ่งสี่ห้าหนึ่งสอง จะไปที่ลพบุรีนะครับเป็นขบวนธรรมดาท้องถิ่น ระยะสั้นนะครับ มา
ที่เห็นเสียงแทรกคือช่วงที่ก่อนจะไป
ประมาณสามนาทีสี่นาที
กลับบ้านนะผมมา ย้อนช่วงที่ขาไปนะ
ก็จะออกที่ชานชาลาที่เจ็ดนะครับ ชานชาลาที่เจ็ด
วันนี้วันที่สิบเอ็ดนะครับช่วงนี้
ก็จะ
มาชมบรรยากาศ
ออกขบวน
สี่ห้าหนึ่งสอง เป็นขบวนรถ
ชานชาลาที่เจ็ด
กรุงเทพลพบุรีนะครับ ผมจะเดินทางไปที่สถานี
บรรยากาศก็ประมาณนี้นะครับ
กรุงเทพอภิวัฒน์นะผมเลยมาขึ้นนะครับ
ขบวนรถ ธรรมดาที่ห้า สี่ห้าสอง สี่ห้าหนึ่งสอง กำลังออกจากสถานีหัวลำโพงเพื่อไปปลายทางที่ลพบุรีพี่น้อง ออกประมาณ สิบห้า สิบหกสามศูนย์พี่น้องโอ้ย <laughs> ลืมไปนะ ก็มามีรถหัวจักรมารอต่อเข้า บรรยากาศก็ งามตามท้องเรื่อง มีสี่หนึ่งสี่ห้า ข้างหน้าก็จะมีป้ายเล็กๆสำหรับพวกพนักงานหรือพวกที่เขาจะมาขึ้นนะครับ งานเล็กๆสถานีย่อย ตรง สะพานอะไรนะ เดี๋ยวผมก็เห็นป้ายนะครับเดี๋ยวก็เห็นนะ ต้องระวังเสานะครับเสามันจะอยู่ห่างเมื่อกี้เนี่ย ตอนนี้ก็จะมีพนักงานมาขึ้นเตรียมมาขึ้น พนักงานที่เลิกงานมาเตรียมขึ้นเยอะมากนะครับ เป็นสถานีย่อยนะครับสถานีย่อยรถชานเมือง งานเลิกเลิกจากงานแล้วก็เน้นให้สังเกตจะมีคนเยอะมาก คนเยอะเดินทางกำลังเดินทางจะขึ้นรถ
ที่เห็นนี้ตั้งแต่วันที่สิบเอ็ด
เตรียมพนักงานในขึ้นตอนนี้เป็นสถานีย่อยนะครับ
เมษายนนะครับ ช่วงที่
สถานีย่อยที่พนักงานรถไฟเขา
กำลังจะเดินทางกลับบ้านนะครับ
พนักงานรถไฟเขาจะขึ้นนะ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับแล้ว ก็ ช่วงช่วงเป็นช่วงช่วง
สังเกตว่าจะมีผู้โดยสารอยู่ทุก
บางคนก็หลบเข้าไปเพื่อจะขึ้นรถนะ
ซอกเพราะว่าเป็น
นี่ครับ
จอดรับพนักงานแล้วก็
ประมาณนี้ผ่านอุโมงค์สะพานนะ
คนที่เลิกงานช่วงนี้เป็นสถานีย่อยนะครับสถานีย่อยเป็นเฉพาะรถธรรมดานะครับ
ก็เตรียมพนักงาน มันขึ้นเป็นสถานีย่อย สถานีย่อยนะครับผม
ธรรมดา
ตู้เงิน
ก็ขึ้นมาแล้วก็
ตรวจตั๋วครับ
จะมาตรวจตั๋วนะครับ ในการนี้จากหัวลำโพงไปสำหรับรถธรรมดาไปที่สถานีบางซื่อก็ก็สองบาทพี่น้อง เท่ากับรถเมล์สมัยก่อนแล้วนะพี่น้องถูกมากนะครับ
บรรยากาศก็จะประมาณนี้นะครับบรรยากาศ
สำหรับคนใจคนลากย่านะครับ
ของข้างทาง
ช่วงที่ขึ้นมาจะคนจะเยอะมากช่วงนี้นะครับ คนเลิกงานนะครับ ก็จะออกต่างจังหวัดกันนะครับ
ข้างก็จะเป็นที่
ถึงเป็นขบวนรถธรรมดา ผมอาจจะพูดแทรกเสียงเก่าด้วยนะครับ
เป็นเหมือนสลัมก็ว่าได้นะครับก็
ออกมาก็จะเป็นบ้าน ติดทางรถไฟนะครับ
มานี้นะครับเป็นยังช่วง
ก็จบแค่คลิปแค่นี้ก่อนเด้อครับ
รู้สึกว่าทางเขาจะยกสูงขึ้นมานี่ ผมมาสังเกตช่วงก่อนเป็นสะพานนะครับ
บรรยากาศก็ประมาณนี้นะครับ
ตรงนี้ต้องระวังสะพาน
สวัสดีครับ
ของของแสนแสบ